เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะครับ ผมนายณัฐวัฒน์ พบวันดีฤชากุล รหัสนักศึกษา 601503208 นะครับ นี้จะมาพูดเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา Phython นะครับ ภาษาโปรแกรม Phython คืออะไรนะครับ เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูง ถูกออกแบบมาให้เป็นภาษาสคริปต์ที่อ่านง่าย โดยตัดข้อความซับซ้อนของโครงสร้างและไวยากรณ์ของภาษาออกไป เป็นภาษาที่ถูกออกแบบมาสำหรับมนุษย์ในการแปลงความคิดของการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นตอนต่างๆ ที่ชัดเจนให้อยู่ในรูปแบบของชุดคำสั่ง นิยมใช้กันแพร่หลายในองค์กรใหญ่ระดับโลก เช่น Google YouTube Instagram และ NASA เป็นต้นนะครับ เริ่มต้นการเขียนโปรแกรมภาษา Phython วิธีที่ 1 Python GUI ในโหมดนี้จะช่วยให้ผู้เขียนโปรแกรมทำงานตอบโต้กับภาษา Python ได้โดยตรง เมื่อเขียนคำสั่งเสร็จแล้วในหนึ่งชุดคำสั่ง โปรแกรมจะ execute ทันที มีจุดที่สีของตัวอักษรและ prompt โดยมีเครื่องหมายแทนการรอรับคำสั่ง วิธีที่ 2 โดยการเปิดไฟล์ New Window หรือกดปุ่ม Ctrl N จากหน้าต่าง Python GUI นะครับ ของวิธีที่ 1 หลังจากนั้นให้พิมพ์คำสั่งต่างๆลงไป เหมือนกับ Editor อื่นๆ จะไม่มีสัญลักษณ์ prompt อยู่ด้านหน้าคำสั่ง เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ต้องการจะจัดเก็บโปรแกรมที่เขียนลงสู่ดิสก์ให้คลิกเลือกรายการไฟล์เลื่อนลงไปที่ Save หรือกดปุ่ม Ctrl S จะขึ้นการล็อกให้พิมพ์ชื่อแฟ้มที่ต้องการบันทึก ควรพิมพ์ชื่อนามสกุลเป็น .py ดังแสดงในรูปด้านล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสั่งรันโปรแกรมหรือการ Executor เพื่อให้โปรแกรมประมวลผลคำสั่งให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ การสั่งรันโดยการคลิกเลือกรัน หรือปุ่ม F5 โปรแกรม Python จะมาแสดงผลการทำงานดังรูป ในการเขียนคำสั่งผู้เขียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของภาษา Python ทุกๆกรณี หากการเขียนคำสั่งผิดพลาดแม้อักขระเดียวโปรแกรมจะไม่สามารถรันได้ แต่โปรแกรมจะบอกตำแหน่งที่ผิดพลาด คอยแนะนำให้ผู้เขียนทราบว่าผิดในส่วนใดบ้าง และแจ้งบรรทัดที่เขียนผิดดังรูปภาพด้านล่างครับ ในการแจ้งเตือนคำสั่งที่ผิด โปรแกรม Python จะสร้างสีส้มระบายข้อความที่ผิด ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องใช้ความรู้และวิจารณญาณในการตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้อง เมื่อแก้ไขข้อผิดพลาดให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เรียบร้อยแล้ว และให้ทดลองรันโปรแกรมใหม่อีกครั้ง จนกระทั่งไม่มีข้อผิดพลาดอื่นๆ โปรแกรมจะสามารถทำงานมาตามที่ต้องการนะครับ ผมนายณัฐวัฒน์ พงษ์จากขอจบการนำเสนอเพียง